โอ้หอมมาก
ระวัง
เยอะมาก
เยอะมากเลย
โอ้ เซริสึครับ
โออีจิโร่
อิจิโร่ที่อยู่ในซองนี้นะคะ
คนที่ใช้มือถือและแท็บเล็ตกดติดตามให้ผมด้วยนะคะ สามหมูซ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กับช่อง
สามหมูซ่า channel นะคะ
นี่เลยค่ะวันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ
กินขนม
กินข้าว
ข้าวโอเคครับ
กินข้าวนะคะ โอเคไหม
โอเคครับ
ก็คือกินข้าวนะคะโดยที่เรามีผงโรยข้าวนี่เลยค่ะดาบพิฆาตอสูร
ดาบพิฆาตอสู ร
ใช่
เป็นผงโรยข้าวไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเราไม่เคยกินเหมือนกัน
ไม่รสชาติ
ผงปานวาลีผงปานวาลี
ผงโรยข้าว
นี่ผงปานวาลี
ผงปลาวาลี
อ๋อมีทันจิโร่ใช่ไหมเป็นปลายวาลี
ปานวาลี
ก็มีซินิซึ
ปลาวาลี
มีเนสโกะแล้วก็มีอะไรนะ
มีอิโนสุเกะ
อินุสุเกะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็น
เน
เยล
สาม
สโก
ลี่
ห่อนี้
ลี่
เป็นเยลลี่ค่ะ นี่นะคะเราจะเริ่มจากผงโรยข้าวก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
นี่แม่จะทำการตัดนะคะ อยากกินไหม
อยากกิน
กินอุ้ยอะไรอ่ะ
โอ้
โอ้โห
มีสติกเกอร์มาให้ด้วย
ว้าวสติกเกอร์เนซึโกะ
มันเป็น
แล้วก็นี่เป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยนะ
นี่มันเป็นการ์ดครับแม่
เป็นของญี่ปุ่นแท้ๆนะคะ
เป็นการ์ดครับแม่
อันนี้เป็นการ์ด
ผงโรยข้าวมีกี่ห่อหู
เยอะมาก
เยอะมากเลย
โอ้ เซริสึครับ นี่ครับ
บิโตะ
แต่ว่าด้านหลังมีอะไรอ่ะ
มุซัน ซาบิโตะครับ
มิซูริ
ส่วนนี้ มิซึริด้านหลังเป็นมิซึริ
อันนี้ ชินบุ
หรือว่าเป็นคนละรสกันเป็นสีนู่นสีนี่
อันนี้เซโอ
อันนี้เป็นเกียวเมครับ
จิเลอร์
ส่วนด้านหลังเป็น มาโกโมะครับ
แต่ว่าอยากลองแล้วอ่ะมันเยอะมากเลยถ้าพูดหมดคงนานมากอ่ะ
อยากลองนะ นานมากแน่เลย
เดี๋ยวแม่ลองฉีกเลยนะ
ครับ
อยากลองอันไหนก่อน
อันนี้ครับสี
หมู อยาก
ฟ้าครับเซริสึ ปุ๊บจะเทแล้ว โอ้ย อะไร
ผงโรยข้าว
หมู
โอ้หอมมากหอมมาก
เอาไหนอีกคะเอาไหนคะ
เอานี้
เอาสีเหลืองเหมือนชีสดี
หอมอ่ะ หอมเป็นแบบว่ากลิ่นสาหร่ายอ่ะ
เหมือนชีสเลย
อันนี้น้องหอมเท
โอ้ย
สีส้ม
มันน่านกอะ
เหมือนอาหารนกเลย นี่นะคะในนี้นะคะก็จะมี
สาหร่าย
สาหร่าย
แล้วก็อะไรอ่ะ
มีงาด้วยมีงาเห็นไหม มีเม็ดงานี่
มันไม่หนาจริง
หอมแบบคล้ายๆมีกลิ่นปลาอะไรสักอย่างหนึ่งอะแต่เราต้อง คลุกข้าว
หอมดี
หอมดี กินเลย แบบกลิ่นคล้ายๆปลาย่างด้วยอะ เนาะ
ใช่
ปลาย่างแล้วก็
อร่อยมาก
กลิ่นหอม
งาเอาง่ายๆถ้าเผ็ดอย่างนี้ก็คือคล้ายๆน้ำพริกปลาย่าง หนูไม่เคยกินใช่ไหม อ่ะ แล้วก็ถ้ากินเยอะก็จะเค็มใช่ไหมคะ
ใช่
โอเคเดี๋ยวเรากินอย่างอื่นต่อไหม
กินอย่างอื่นต่อเลย
โอเค นี่นะคะก็จะเป็นเยลลี่นะคะ แกะกันเลย แกะแล้ว
ลองกินดู
ลองกินดู
อันนี้ แค่สโก
นี่มาดูข้างในเลยค่ะ
โอ้
แต่ลองชิมดู
ลองดมก่อนไหม
ข้างในจะเป็นสีนี้พี่โจลองดู
โอ้หอมมาก
หนูอยากดมอ่ะ
อ่ะน้องหอมหยิบ
จะกินแล้วได้ไหม
หอมหยิบ
เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
<laughs> มันน้ำเลย
สีเดียวกันเลยใช่ไหม
ใช่ครับเหมือนมีน้ำอยู่ข้างในด้วยอ่ะ
สามถุง นิ่มไหม
นิ่ม
นี่เป็นเยลลี่แบบ โอ้ กินเลย
แบบเปลือกข้างนอกจะแบบมีความแข็งนิดนึงแต่ข้างในจะนุ่มมาก
อร่อย เยลลี่นิ่มเนาะ อร่อย อันนี้ก็คือเป็นของญี่ปุ่นแท้ๆนะคะนำเข้ามามีแต่ภาษาญี่ปุ่นหมดเลยนะคะ
แต่ติดใจข้าวกับอันนั้นมากเลย
กิน อ่ะ
ผงโรยข้าว
ชอบเหรอ
ใช่
อร่อย
อร่อย แล้วก็เหลืออีกหนึ่งอัน นี่เลย
ช็อกโกแลต
แม่ให้หนูด้วย
ไม้ไผ่
ไม่ไหวให้หนูค่ะ ไม่มี
หรอ
แม่แกะเลยนะ
ครับแม่
แกะแบ่งกันเลย
เอาน้องหอมกินอันไหนนี่ของแม่
อ้าว
แบ่งกันใช่ไหมคะ
เอาพี่กินอันนี้
แบ่งกันนะโอ้ยเจ้าติดใจผงโรยข้าวมาก นี่ค่ะมาดูเลยนะคะ อันนี้
จะ
ไหนอ่ะ
โรบะ
ว้า
โอ้
ว ท่าเด
เฮ้ยทำไมเขามีอะไรอยู่นะฮะ
ข้างในใช่ไหม
มูอิจิโร่เป็นสติกเกอร์หรือเปล่า
ข้างใน ไหน โอ้ มีสติกเกอร์ด้วย
สติกเกอร์ติดอยู่ครับ
ไหนอะลองเอาออกมาหน่อย
นี่ลองให้เพื่อนๆดูซิว่าเป็นยังไง
นี่
นี่มูอิจิโร่ที่อยู่ในซองนี้นะคะเขาแถมออกมาด้วยค่ะ
มูอิจิโร่ ใช่
มีภาษาญี่ปุ่นอยู่ข้างหลังด้วย
โอเคให้
ลองหนูอยากกินแล้วอ่ะ
อยากกินแล้วใช่ไหม
อยากกินแล้ว
นี่ขนม น่ากินมาก
แต่เอ้า
ให้ดมก่อน มีกลิ่
อ๋อ กินชาเขียว
นชาเขียว
ชาเขียวมัทฉะ
ชาเขียวมัทฉะ
กินชาเขียวผัก
อยากกินเหรอ
เดี๋ยวเราจะแบ่งเท่าๆกันนะคะ
แกง
อันใหญ่ๆสุดคือของแม่เท่าๆกัน
ฮะ
ไม่ใช่แล้วใช่ไหม
ใช่
ต้องเท่ากันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เอาไปเลยค่ะ เอาไปเลยค่ะ
หอมมาก
หอมมาก
ด้านหลังมันจะหอมเป็นช็อกโกแลตด้านหน้าหอมเป็น
อันใหญ่ไป
ชาเขียว
อันใหญ่เราลองกินนะคะ เฮ้ยโอ้ย มีเสียง มีความกรอบๆตรงคล้ายๆเนี่ย
กรุบกรอบ
ความกรอบ
เม็ด
คล้ายๆข้าวพองใช่ไหม
คล้ายๆข้าวกรอบ
ตรงเนี้ยที่เป็นเม็ดๆอ่ะ จะกรอบๆอร่อยไหมคะ
อร่อย
ก็ได้รสชาติถึงมัทฉะด้วย อร่อยมาก แม่ชอบอันนี้นะ
พี่ให้คะแนนอันนี้แหละผงโรยข้าว
มันไม่ชอบอันนี้น้องหอมชอบอันไหนคะ
ชอบอันนี้กับอันนี้
อ่ะชอบอันนี้กับอันนี้แล้วน้ำชอบอันไหนลูก น้ำชอบ
ชอบเยลลี่เหรอ
ต้นน้ำชอบอันไหนครับ
ชอบเยลลี่กับ
อ๋อชอบสองอย่าง
พี่ชอบผงโรยข้าวคนเดียว
แล้วสรุปว่าต้นน้ำชอบอันไหนบ้างครับ
อ้าวน้ำชอบหมดเลย
3อย่างเลยให้คะแนนเท่ากันเลยเหรอ โอเควันนี้นะคะเราก็ได้กินขนมญี่ปุ่นนะคะดาบพิฆาตอสูรนะคะของแท้เลยนะคะ แล้วก็อร่อยด้วยใช่ไหมคะ
นะครับหลัง
วันนี้นะคะเราต้องขอตัวลาก่อนนะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามพวกเราด้วยนะคะ
กดกระดิ่ง
อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจะได้ไม่พลาดความสนุกแล้วก็คลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน